กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ คือว่ามีเรื่องอยากจะเรียนถามหลวงพ่อนะเจ้าค่ะ คือ โรคโควิด ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ ทำให้มนุษย์ถึงแก่ความตาย มีสาเหตุจากอะไรเจ้าคะขอกราบเรียนถามเจ้าค่ะ
เรื่อง <coughs> ของโควิด ที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์อยู่ทุกวันเนี่ย สาเหตุที่มันเกิดขึ้นก็เพราะมนุษย์ของเราเนี่ย ไม่ยอมรับคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โควิดพวกนี้มันก็จึงแบบว่าถ้าหากว่าใครเป็นคนที่ว่าขาดศีลขาดธรรมอย่างนั้นตัวนั้นนะพวกโควิดเนี่ยเขาจะไม่ยอม เพราะสิ่งที่โลกของเราที่มันเป็นอยู่ทุกวันเนี่ยมันเป็นเพราะเทพพรหมทั้งหลายเขาทำงาน เทพพรหมพวกนี้เขาทำงานแล้วทีนี้เขาจะไม่เรียกท่านเลยหรอกว่าท่านเป็นนายอำเภอหรือท่านเป็นกำนันหรือว่าท่านจะมียศถาบรรดาศักดิ์หรือท่านจะเป็นเศรษฐีหรือว่าท่านจะเป็นคนจน เขาจะไม่ยอมท่าน ก็เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันขาดตัวไหนหลวงพ่อก็บอกแล้วว่ามันขาดศีลมันขาดธรรม มนุษย์เรามันขาดคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละมันไม่เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปถือปฏิบัติตัวตนนี่แหละ แล้วถ้าหากว่ามนุษย์ไม่มีศีลไม่มีธรรมไป อยู่กับตัวกับตนแล้วทีนี้และโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงพวกเขาเหล่านี้ก็บังเขาก็เบียดเบียนได้ ถ้ามันไม่ยอมเนี่ย แต่ทีนี้มนุษย์เราทุกวันเนี่ยมันไม่ยอม มันสู้ต่อสู้กับคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ได้บอกได้กล่าวได้สอนไปแล้วว่าให้รักษาศีลรักษาธรรมถือเอาศีลเอาธรรมถือเอาคำสอนพระพุทธองค์ไปอยู่กับตัวตนนั่นแหละ ต่างเห็นไหม แต่อย่างทุกวันมันถือกันไหมพวกเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันไม่ถือกันเห็นไหม พระพุทธองค์สอนให้ถือศีลถือธรรมเนี่ย ให้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมให้ปฏิบัติตัวตนให้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมอยู่กับคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ทีนี้มนุษย์เราทุกวันเนี่ยมันกลับออกไปยึดวัตถุไปถือวัตถุไปกราบวัตถุไปไหว้วัตถุ คือเปรียบง่ายๆให้ฟังเลยว่าเปรียบเหมือนอย่างที่ว่าเขาไปถือโพนไปถือภูเขาไปถือต้นไม้เขาไปถือ หินเขาไปถือเหล็กไปกราบหินกราบเหล็กกราบโพนกราบภูเขาเห็นไหม แล้วมันแยกออกจากคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมน่าเห็นไหม หลวงพ่อเคยเกริ่นเคยกล่าวไปแล้วว่ามันแยกออกจากคำสอนของพระศาสดาแล้วเนี่ยแล้วอะไรล่ะที่จะมาช่วยเขาได้ทีนี้ ถ้าหากว่ามีคำสอนมีศีลมีธรรมอยู่กับตัวตนแล้วทีนี้อะไรที่มันจะเบียดเบียนเราได้ล่ะ ธรรมพระพุทธเจ้านี่มันหนีภัยมันไม่มีภัย แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่มีคำสอนอยู่กับตัวตนแล้วทีนี้มันก็มีภัยเห็นไหม ภัยทุกอย่างเนี่ยมันจะเบียดเบียนมนุษย์ได้ก็เพราะว่ามันขาดศีลมันขาดธรรมมันขาดคำสอนของพระพุทธองค์นั่นแหละมันจึงมีภัยเห็นไหมนั่น นี่แหละตัวนี้แหละตัวที่ว่ามันขาดศีลมันขาดธรรมมันขาดคำสอนมันไม่ยึดเอาศีลเอาธรรมเอาคำสอนของพระศาสดาไปอยู่กับเนื้อไปอยู่กับตัว แล้วทีนี้มันเห็นไหมทีเนี่ยภัยพิบัติพวกเขาเหล่านี้เห็นไหมเนี่ย เขาก็จะลงเบียดเบียนมนุษย์ ถ้าหากว่าสิ่งมนุษย์ทั้งหลายไม่ยินยอมในตัวนี้ไม่ยอมเอาศีลไม่ยอมเอาธรรมไม่ยอมเอาคำสอนเนี่ย แล้วมันจะเป็นอย่างไรการต่อไปมันจะเป็นอย่างไรบ้านเมืองของเราจะเป็นอย่างไรมนุษย์จะเป็นอย่างไรโลกของเราจะเป็นอย่างไรเจ๊ มันก็จะพินาศ เห็นไหม ถ้าไม่ยอมเอาศีลเอาธรรมเอาคำสอนของพระศาสดาเนี่ยมันจะพินาศไปหมด หลวงพ่อเคยบอกหลวงพ่อเคยเตือนไว้แล้วว่า ถ้าหากพวกเราไม่เอาศีลไม่เอาธรรมไม่เอาคำสอนของพระศาสดาเนี่ยโลกของเราจะเป็นอันตราย หลวงพ่อก็สงสารหลวงพ่อก็เมตตานะเนี่ยว่ามนุษย์เราทำไมมันจึงไม่เห็นศีลทำไมไม่เห็นธรรมไม่เห็นคำสอนของพระพุทธองค์ หลวงพ่อเขาเคยเกริ่นเคยบอกไปแล้วว่าเรื่องของด้านวัตถุที่เราไปยึดที่เราไปถือนะมันช่วยเราไม่ได้หลวงพ่อก็บอกแล้ว นั่น ถ้าเราหันมาเอาศีลเอาธรรมเอาคำสอนพระพุทธองค์เนี่ยตรงนี้เขาจะช่วยเราได้อย่างเงี้ย แต่ทีนี้พวกเรายอมกันไหมทีนี้มันไม่ยอมเห็นไหม มันดันไปยึดหินไปยึดเหล็กไปกราบหินไปกราบเหล็กไปปั้นหินไปปั้นเหล็กมากราบมาไหว้มาบูชากันอยู่อย่างนั้นเห็นไหม แล้วมันเป็นอย่างไรแต่มันช่วยเราได้ไหมสิ่งนั้นมันช่วยเราได้ไหม มันช่วยเราไม่ได้เลยเห็นไหม นั่น แต่ถ้าเราถอนออกจากตอนนั้นออกมาเนี่ย มาอยู่กับตัวเราเนี่ยเอาคำสอนมาอยู่กับตัวเราเนี่ยมาปฏิบัติตัวเรามาเคารพก็ให้เคารพบิดามารดาที่ยังมีตัวตนอย่าเพิ่งสูญกายอย่างเงี้ยอย่างนี้เขาจะปฏิบัติบุญเขาจะได้บุญเนี่ยคนที่ส่งบุญก็คือบิดามารดาที่ยังไม่ตายตัวนี้เป็นตัวส่งบุญ ครูบาอาจารย์ผู้สอนศิษยานุศิษย์ผู้เป็นครูบาอาจารย์คนนั้นควรเคารพควรนับถือพระพุทธองค์ให้กราบตรงนี้ให้ไหว้ตรงนี้ให้เคารพตรงนี้ให้ถือตรงนี้ พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้พวกเราไปถือเอาหินไปถือเอาเหล็กไปถือเอาสิ่งเขาเหล่านั้นไปหลอมไปหล่อไปปรุงไปแต่งไปปั้นมันขึ้นมาแล้วก็มายึดกันแล้วก็มาถือกัน แล้วมันแยกออกจากคำสอนพระศาสดาไหมตัวนั้นพวกเราต้องคิดพวกเราต้องพิจารณาว่ามันผิดหรือมันถูก ธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด นั่น แต่ถ้ามันผิดขึ้นมาแล้วเราจะไปว่ามันถูกได้อย่างไรล่ะเจ๊เนี่ย เพราะตรงนั้นมันทำผิดมันยึดผิดมันถือผิดแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปว่ามันถูกได้อย่างไรให้พวกเราคิด แล้วโทษทันของมันมันเกิดไหมเนี่ยมันเกิดให้เราเห็นไหมเนี่ยเราเห็นไหม เนี่ยต้องให้พวกเราเนี่ยทั้งหลายเนี่ยเห็นความจริงนี่แหละคือความจริงมันเป็นอย่างนี้ ทำอย่างไรมนุษย์จึงจะเอาศีลเอาธรรมเอาคำสอนของพระศาสดา ให้แยกออกมาจากหินจากเหล็กจากปูนจากทรายจากที่เราไปหลอมไปหล่อไปปรุงไปแต่งไปปั้นมากราบมาไหว้มาบูชาอยู่ตรงนั้นนะพวกเราจะถอนได้ไหม ถ้าพวกเราถอนจากตัวนั้นนั่นแหละคือของจริงมันเป็นอย่างนี้นะ เอามีอะไรไหม
ไม่มีแล้วเจ้าค่ะ